คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไดบ่นการลงแรงของไดนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากฟังไดบ่นก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ ผมคลิปนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับคนดูที่ อยากจะฟังคนบ่นนะครับผมโอเค ถ้าเกิดใครที่พร้อมจะฟังผมบ่นแล้วก็ไปเข้าไปรับชมกันเลยครับผมโอเคเริ่มเกมนะครับผมเกมนี้นะครับผมเล่นเป็นมีน่านะครับผมแล้วก็ไอคนปากดีนะครับผมเล่นแวนนะครับผมจะเรียกไอคนปากดีแล้วกัน ตอนนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ตอนช่วงต้นเกมก็เคลียร์คลิปกันไปก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมากเท่าไหร่นะครับผมก็ ฟาร์มกันไป นี่ก็โดนเวท buff นะครับแล้วมันก็หนีไปได้ ซึ่งผมไม่สามารถตามไปได้นะครับผม ก็พยายามจะหนีนะครับผมแต่ก็หนีไม่พ้นแล้วก็ตายไป ตาย ยังไงก็ต้องตายแหละ ตายไป ผมพยายามหาจังหวะอยู่นะครับ เกมนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมเล่นดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าไอแวนแม่งดันด่าผมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าแวนมันด่าเลยตอนนี้ตีมังกรเสร็จแล้ว ผมจะพยายามหารวบนะครับ นี่จังหวะที่ผมรวบ นี่รวบ3เกี่ยวปุ๊บปุ๊บ เป็นไง เก็บหมด มันจะหนีไปได้นะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ผมน่าจะ flicker ตามไปที่จำถ้าเกิดจำไม่ผิด flicker แล้วก็ปาดเรียบร้อยตาย มันมาแล้ว จังหวะนี้นะครับผมจะรวบเดี๋ยว ต้องการเพื่อนก่อนนะครับเนี่ยรวบสวยมาก เป็นไง ถ้าเกิดผมรวบไม่สวยไอแวนปากดีก็คง ไอแวนปากดีก็คงคิวไม่ได้ผมบอกเลย เนี่ยโซนให้ด้วยเนี่ยทำทุกอย่าง การโซนอย่างนี้นะครับจะทำให้แนวหลังเล่นสบายมากเลยครับในการตีป้อมแนะนำแล้วก็ฆ่าได้อีกโอ้โห ถ้าไม่ใช่เพราะได้ก็แบบ แวนนายก็ไม่เกิดหรอกบอกตรง ซึ่งผมจะบอกก่อนนะครับว่า มันจะมีอยู่ช่วงเวลาเดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวผมบอก แล้วกันโอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ เคลียร์คลิปกันไปแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านชื่อแม่งนี่แบบหน้าหมันไส้มากสภาพตัวแวน น่ากระทืบว่ะเห็นแล้วแบบจะกระทืบจริงเลยอ่ะ โอ้ยเอาตายเอาตายตาย มันของมันรวยไงมันรวยเลยไม่ตายไง เราแบกเฉยแหละ ฟอร์เรนโคตรห้าวเรียบร้อยฟอร์เรนตาย ฟอร์เรนนายห้าวเกิน
Tower has been destroyed.
อ๋อแวนกูห้าวเอาแวนคนแม่งเยอะกว่าอ่ะเอารวบอุ้ยมันรวบไม่ได้เห็นปะ เนี่ยจังหวะเนี้ยแหละจังหวะเนี้ยแหละที่ผมพยายามจะรวบเว้ย ซึ่งไอแวนแม่งด่าเว้ยว่าเฮ้ยมึงรวบให้โดนดิวะ มึงเกี่ยวไม่โดนเลยว่ะ อ่ะเนี่ยผมก็เกี่ยวแล้วอ่ะเพื่อนเข้าเนี่ยอ่ะ กลับมาผมก็เกี่ยวโดนเกี่ยว3ได้เมื่อกี้ ถ้าเพื่อนสังเกตดีๆนะ แล้วเพื่อนก็ได้คิวไป เนี่ย มันพิมพ์ด่าตอนนั้นเลยว่าทำไมมึงเกี่ยวไม่โดนวะทำไมมึงเกี่ยวไม่ได้วะ ตอนนั้นผมว่า อะไรวะกู มันล้างอ่ะมันจะทำไงมันล้างอ่ะต้องเข้าใจอ่ะทุกคน การโดนล้างนี่เป็นอะไรที่แบบ มันน่ารำคาญมากถ้าเกิดเราเล่นตัวดีซีเขาเอาล้างออกล้าง เอาแวนกูห้าวดูสังเกตนะครับดูแวนดูแวนดูแวนกูแวนแวน ตายด่าพ่อนะ กลับบ้านดูมันห้าวจิ๊บ เลยแวน อยากเล่นมากเอา ต้องใจเย็นก่อนนะ จังหวะนี้นะครับผมเอาไม่ได้นะ พยายามจะรวบ รวบไป2แต่มันไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ผมรวบไม่สวยเท่าไหร่ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมจะพยายามตอนนี้ผมน่าจะพยายามรวบนะ พยายามจะรวบ ได้แล้ว3เข้าเลยเพื่อน เข้าแต่เข้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแวนเกือบตายแวนปากดีเกือบตายครับผม เรียบร้อยแต่เพราะว่าเพื่อนพอเติมเพื่อนเติมค่อนข้างสวยนะครับผม เรียบร้อย ตายกันหมดถอยก่อนเพื่อน โอ้โหเพื่อนเราก็สุดแต่บอกตรง ซึ่งตอนนี้รอคลิปมาถึงอยู่นะครับผม ทุกคนสังเกตแวนดีๆนะ แวนพยายามตีบ้านอยู่นะครับตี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 มันตีไม่แตกนะครับผม ผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่แวนตีไม่แตกนะครับเพราะว่าเพื่อนมันมาไงมันเกิดแล้วไงซึ่งผมก็แบบด่ามันกลับไปคืนว่าเฮ้ยทำไมแวนมึงตีไม่แตกวะ มันก็บอกพยายามจะตีอยู่พยายามจะตีอยู่แต่ผมก็เถียงกลับไปว่าเนี่ยก็เหมือนกันแหละเวลาคุณจะไปเกี่ยวมันเกี่ยวยากเข้าใจว่ามันเกี่ยวยากมันมีล้าง แม่งก็บ่นยากแม่มึงดิอะไรอ่ะมันแม่งขนาดนี้เลยนะเว้ยแม่งด่าแม่ผมเลยนะเว้ย ผมก็แบบ ผมก็เลยแบบ ช่างผมแม่งเหอะ ผมร้อนไอ้ตรงที่แม่งอะไรวะตอนนี้น่าจะยินพิมพ์อยู่ผมร้อนตรงที่แบบแม่งด่าแม่ผมเนี่ยแหละ หลังจากที่เกิดแล้วขยะปากดีก็ตายทันทีเลยนะครับผม แล้วเพื่อนก็เข้าไปแม่งเยอะกว่าเพื่อน แล้วตอนนี้แม่งก็ยังบ่นอีกนะครับว่าเอ้าเพื่อนหายเพื่อนไปไหนหมดวะ แล้วเข้าไปตายกันทำไมวะ แม่งยังบ่นอีกอะครับผม แม่งเป็นอะไรที่แบบ หัวร้อน จริงๆช็อตนี้นะครับผมก็เป็นช็อตที่ผมพาเพื่อนพลิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำไง เนี่ยผมจะไปเข้าฟิกน่าจะฟิกหามัน ฟิกแล้วปุ๊บจับรวบปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยหมด เป็นไงล่ะเฮ้อทำอย่างนี้ได้ไหมแวน แม่งแค้นว่ะ แทงป้อมให้เพื่อนด้วย ตาย แม่งยังมาบ่นอีกนะครับว่ามีหน้าโคตรไก่อ่ะมีหน้าโคตรไก่อ่ะดูดิ ดูมันยังปากดีดูท่าแม่งกวนตีนแม่งยังมีบอสใส่อีก มีกดอิโมจิด้วยแม่งเหมือนเท่อะ แม่ง สุดท้ายแล้วผมก็เป็นคนที่พาทีมชนะถ้าเกิดไม่มีผมช็อตนั้น ทีมก็แพ้ไปละแรงก็ตก นี่ก็เป็นได้ดาวนะครับผม นี่ครับเป็นสกอร์การเล่นนะครับผม รับตีนโคตรเยอะโอเคนะครับผมก็ผมจะบอกตรงว่าอย่าหาทำนะครับคน เพื่อนเล่นดีแล้วก็ชมแม่งหรือว่าไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ไม่ใช่แบบมาด่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ขอเตือน เพื่อนๆว่าอย่าหาทำนะครับผมถึงว่าผมจะโยนจะอะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะโยนกับคนที่รู้จักเท่านั้น โอเค ฝากให้คิดนะแวนถ้าเกิดนายมาเจอในคลิปนี้ ชื่อมึงอะสภาพโอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์จบไปละ หัวร้อนว่ะ